สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันนะครับปะทะกับเวสต์บรอมวิชนะครับผมเตะกันเย็นนี้นะครับ เวลาหกโมงครึ่งนะครับผม เอเวอร์ตันนะครับของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดนะครับ ถ้าเล่นสวนทางตอนนี้มีอันจะเจ็บตัวเปล่าๆนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้พวกเขา full team มากนะครับ โดยเฉพาะกองกลางนั้นมีคลาสสุดๆนะครับ การเล่นกับเวสต์บรอมวิชนะครับที่นักเตะส่วนใหญ่นั้นเป็นเกรดแชมเปี้ยนชิพนะครับแถมฟอร์มไม่ดีเด่อะไรแบบนี้นะครับ ดูทรงแล้วไม่ใช่เรื่องยากที่จะปราบนะครับ กับ rate ราคาที่เปิดมาให้เอเวอร์ตันต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ กับการได้เล่นในบ้านนั้น ผมมองว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ ยิงสบายๆนะครับ ต่อไปยาวๆได้เลยครับ เอาละครับ ผมขอฟันธงนะครับ ยูเอเวอร์ตันฝันดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง